ในทางวิศวะในทางกสิกรรมโดยเฉพาะในทางกสิกรรมนี่เราเห็นว่าอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญของชีวิตแล้วเราก็เห็นว่าประเทศไทยเป็นประเทศกสิกรรม เราควรทำอันนี้ให้มาก ถ้าประเทศไทยเข้าใจจุดเด่นของตัวเอง พยายามมาระดมนะทำ กสิกรรมเนี่ยให้ดี ให้เป็นเลิศในโลกเลยเนี่ยโอ้โห อุตสาหกรรมเรื่องอะไรอื่นๆเป็นรองอยู่งั้นนะอันนี้เลยเป็นเด่นขึ้นมา โดยที่กสิกรของไทยลืมตาอ้าปากอยู่กินดี ทุกวันนี้นี่นะพวกอุตสาหกรรม ลืมตาอ้าปากอยู่นะ เพราะอุตสาหกรรมพวกที่ทำงานอุตสาหกรรมในประเทศไทยนี่ก็ยังฐานะดีกว่าชาว กสิกร เนี่ย มาทำให้กสิกรนี่ฐานะอยู่ดีกินดีอยู่กันใช้ ที่จะสำคัญที่สุดก็คือ สอนกสิกรอย่าไปรวย เพราะอะไรเพราะถ้ากสิกรไปอยากรวยเหมือนอุตสาหกรรมนะมันทำให้โลกเดือดร้อน นะเพราะอุตสาหกรรมมันขายแพงแล้วมันก็อยู่รอด แต่กสิกรรมนี่อย่าไปขายแพงแล้วอยู่รอดให้ได้ เช่นคุณสร้างข้าว ผลิตข้าว คุณจะขายข้าวราคาแพง ถ้ายิ่งผลิตข้าวแล้วขายราคาถูกได้มากเท่าไหร่นั่นแหละคือเจริญนั่นแหละคือประเสริฐ ทำให้ราคาข้าวถูกลง แล้วเราก็อยู่รอดนะนี่ต้องมีเงื่อนไข เราก็อยู่รอด ทำให้ราคาถูก ถ้าข้าวราคาแพงคนตายคือคนจน ถ้าข้าวราคาถูก ก็คนก็ อาตมาถึงบอกว่าข้าวไม่ใช่สินค้าที่มาค้ามาขายกันข้าวคือ สิ่งที่ต้องมาแบ่งกันกิน ไม่ใช่สินค้าจะมาค้ามาขายเอามาหาเงินหาทอง มาขูดมารีดคนอื่นไม่ใช่ นะ อันอื่นมันไม่สำคัญคุณมีแต่ข้าวคุณก็คนกินข้าวก็ไปรอดแล้ววิตามินอะไรมันครบพร้อมดีพอ นอกนั้นก็กินพืชกินผักอะไรมันก็พอหาได้ นะมันไม่หนักไม่หนาอะไรแต่ข้าวมันอาหารหลัก